ครับผมใช่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไนท์บาซ่าร์เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ครับ เป็น ตลาด อาหารกลางคืนครับ คือถ้าคุณมาบุรีรัมย์ กลางคืน ต้องมาที่เนี่ย เพราะว่า มันมีของทุกอย่างให้คุณเนี่ยนะครับ คุณจะทานอะไรมีหมดครับ ข้างในไหมไก่ทอดบะหมี่ อะไรพวกนี้ครับ มีทุกอย่างครับ แถมมีตลาดสดอยู่ข้างๆนี่ครับ ซึ่ง โอ้โห ใหญ่มาก เนาะตื่นตาอลังการครับ จะเดินยังไงหมดเนี่ย โอ้โห ตลาดผลไม้อยู่ตรงนี้ครับ ตลาดสดอยู่ตรงนี้ มีทั้ง โอ้โห ของกินของเยอะแยะไปหมดครับ ทางนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าอาหารตามสั่ง มีหอยทอด ผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะเดี๋ยวเราลุยกัน โอเคครับ ผมตัดสินใจที่จะเดินตลาดฝั่งนี้ก่อนครับ เนาะ คือปกติผมจะไม่ค่อยเห็นตลาดกลางคืน ตลาดผักสดกลางคืนเลยนะครับ แต่อันนี้ที่นี่มี อันนี้งง น่าแปลกใจครับ ตลาดสดกลางคืนอ่ะ อันนี้แปลก
คือคืนมากเลย
อันนี้แปลกครับ เราเดินกันตรงกลางเลยนะครับ ก็มีค่อนข้างหลากหลายครับมีทั้งผักสด ของที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ผลไม้ ก็มี อันนี้ ยอมรับเลยครับว่าประหลาดใจสุดๆ ของหวานครับ มะพร้าว มีหมูไก่ครับ ที่นี่เขาเรียกตลาดอะไรครับเนี่ย ทั้งหมดเลย และตรงนี้ล่ะครับ ตลาดไหนเหมือนกัน อ๋อ
ตลาดขายชั่วคราวค่ะ
อ๋อเป็นตลาดขายชั่วคราว
ทำทางนู้นเสร็จแล้ว
อ๋อคือปกติจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ จะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเขารื้อออกแล้วก็ตรงนี้มาทำชั่วคราว อ๋อโอเคครับ สองปี <laughs> 2 ปีครับ2 ปี ตรงนี้จะอยู่ถึง2 ปีครับ และเรากำลังเดินตลาดใน โอเคครับอันนี้ป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินฝั่งนู้นครับซึ่งเป็นโซนอาหารกันครับ ไปดูกันว่าที่นี่เขาทานอะไรกันบ้างครับมีเหมือนในกรุงเทพหรือ อะไรที่มันแปลกๆหรือเปล่าครับ โอ้ยอ้วนตับ ครับผมแล้วตอนนี้ผมข้ามฟากมาจากตลาดสดฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
แซงเลยเฮ้ยมาแซงที่อะไรมาแซงในตรงโรงเรียนข้าง
คึกคักมากครับ ตอนนี้ประมาณ ทุ่มนิดๆเองครับ เดี๋ยวเราจะหาของทานกันครับ กำลังหิวเลยครับ น้ำปั่นผลไม้มีหลายเจ้าเลยครับ โอ้เคบับหมดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นเจ้าอร่อยครับผมยืนยันว่าอร่อยครับ เคบับไก่ ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารตามสั่งนะครับทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยครับทางนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟบะหมี่เกี๋ยว แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบทาน ผัดไทยกับหอยทอดอยู่ตรงนู้นครับ สุดยอด และน้ำเต้าหู้ร้านนี้ครับ คนต่อคิวกันเพียบ สเต็กก็มีครับอยู่ตรงนู้นสเต็ก กินผัดไทยกันดีกว่า นี่ร้านนี้โอเคเดี๋ยวเรามากินผัดไทยกัน ดูหน้าตาครับดูหน้าตา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาดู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  ดูไม่ธรรมดา เส้นข้าวเหนียวนุ่มครับ รสชาติของน้ำมันเนี่ยมันกลมกล่อมออกเปรี้ยวออก หวานออก กลมๆอ่ะ ช่างภาพจำเป็นกับนางแบบจำเป็นครับเอา
ก็ได้โดนดิ
<laughs>
เอาถ่ายถ่าย
โดนถ่ายซะแล้ว
เอาถ่ายอีกเอาหมดหมด
เอา อิ่มเต็มคราบเลยครับ ต้องยอมรับว่าอร่อยครับ เจ๋งมาก